สวัสดีจ้า
ค่ะ คุณย่ามีอาการอย่างไรบ้างคะ
ก็มีอาการมันคันมันระคายเคืองตาเรา แล้วก็ มีน้ำตาไหล แล้วก็ภาพมัว เหมือนกับแมลงหวี่อยู่ตาเรา แต่ได้มาทานนี้มันก็ ตามันคันมันก็หาย นี่ น้ำลาไอ้น้ำตาไหลมันก็ หยุดไป แล้วก็ไม่คัน แล้วก็สบายสบายมาก มองอะไรก็เห็นแจ่มดีจัง ก็ ดีมากๆนะดีคอนแทค
คุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตามัวตาเป็นฝ้ากล่องแรกเนี่ยป้ากินหมดไปแผงแผงแรกรู้สึกว่า
ค่ะคุณป้า
หลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ยป้ามั่นใจมากเลย
พอทานแล้วก็ดีขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็แบบจากที่เคยเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ แต่ตอนนี้เล่นได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ เปิ้ลดีคอนแทคค่ะ วันนี้เปิ้ลมาแนะนำสำหรับผู้ที่มีอาการทางด้านสายตา เช่น ต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน สายตาพร่ามัว วุ้นในตาเสื่อม ผู้ที่มีอาการเหล่านี้สามารถทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคของเราได้นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นวันนี้เปิ้ลจะพาทุกท่านไปรับชมวิดีโอจากผู้ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้วหลายๆท่านนะคะ ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไร เราไปรับชมด้วยกันเลยค่ะ วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ วันนี้ได้มาสัมภาษณ์คุณย่านะคะ ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้ว มีอาการดีขึ้นนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับคุณย่าแล้วนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีจ้า
ค่ะ คุณย่ามีอาการอย่างไรบ้างคะ
ก็มีอาการมันคันมันระคายเคืองตาเรา แล้วก็ มีน้ำตาไหล แล้วก็ภาพมัว เหมือนกับแมลงหวี่อยู่ตาเรา แต่ได้มาทานนี้มันก็ ตามันคันมันก็หาย นี่ น้ำลาไอ้น้ำตาไหลมันก็ หยุดไป แล้วก็ไม่คัน แล้วก็สบายสบายมาก มองอะไรก็เห็นแจ่มดีจัง ก็ ดีมากๆนะดีคอนแทค
ป้าวิรอนเอ็มกลางอายุหกสิบเจ็ดปี คุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตามัวตาเป็นฝ้า แล้วก็ไปหาคุณหมอ หมอบอกว่าตาข้างขวาเนี่ยจอตาคนมันเสื่อมหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
ค่ะ ก็ไปยิงแสงเลเซอร์
ค่ะ
เจ็ดครั้ง แล้วก็ฉีดยาตาเจ็ดครั้ง แล้วก็ แล้วก็มีแต่มองไม่เห็นไปเรื่อยๆ มีแต่ไม่ดีขึ้น
อืมแล้วคุณหมอบอกว่าดวงตาคุณป้ารักษาได้ไหมอะคะตอนที่ไปพบหมอ
หมอบอกว่า หมอบอกว่าไอจะช่วยให้ถึงที่สุด แต่ก็ ไปทีไรอ่านหนังสือไม่ได้สักที แล้วพอดีป้าก็ ทำยังไงเนาะตาก็จะบอดแล้ว แพงก็จะกินว่างี้นะเออเงินมันหาได้เดี๋ยวถ้าตาบอดแล้วก็ลองดูแพงก็จะกินลองดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าดีไม่ดีก็จะสุดๆกับคอนแทคนี่แหละก็ว่างี้นะกล่องแรกเนี่ยป้ากินหมดไปแผงแผงแรกรู้สึกว่า เอ๊ะมาทำไมหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ตาเริ่มสว่างตั้งแต่กล่องแรกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ก่อนแรกเลยป้ามั่นใจมากเลย
<laughs> ก็จะทานต่อเนื่องนะคะ
ค่ะจะทานต่อเนื่อง
ค่ะ
ที่มีอาการดีขึ้นทานไปแล้วกี่กล่องคะ
อยู่
ก็กล่องแรกก็โอเคแล้วค่ะ รู้สึกดีขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทานมาเรื่อยๆค่ะ
คุณป้ามั่นใจไหมคะที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้วรู้สึกประทับใจนะคะแล้วก็ดีขึ้นอย่างไร บอกท่านผู้ชมที่รับฟังคลิปนี้หน่อยนะคะ
อ๋อ ถ้าพอทานแล้วก็ดีขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็แบบจากที่เคยเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ แต่ตอนนี้เล่นได้แล้วค่ะ
อ๋อว้าวมากๆเลยนะคะคุณป้าได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปเพียงกล่องเดียวนะคะก็รู้สึกดีขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาการต้อกระจก
ใช่ค่ะ
อาการแสบคันเคืองตาน้ำตาไหลนะคะก็ดีขึ้นมากๆคุณป้าใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเนาะกลับมาดูโทรศัพท์ได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะดีมากๆเลยนะคะค่ะท่านไหนที่ได้ชมคลิปนี้แล้วนะคะมีอาการเหมือนป้าป้อมนะคะก็คืออาการต้อกระจกแสบคันเคืองตาน้ำตาไหลนะคะก็สามารถทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคของเราได้เลยนะคะค่ะหลังจากที่ทุกท่านได้ดูวิดีโอจากผู้ที่มีอาการทางด้านสายตาได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคของเราไปแล้วมีอาการดีขึ้นวันนี้เปิ้ลมาตอกย้ำสร้างความมั่นใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคของเราดีแน่นอนค่ะค่ะท่านใดที่สนใจสั่งซื้อจากร้านคุณเปิ้ลนะคะ
ก็ ดีขึ้นค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ท่านสามารถสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ได้เลยจ้า